สิได้ตำแจ่วพริกดิบแล้วเนาะมื้อนี้เอาพริกแดงใส่น้ำจักหน่อย มันจะเผ็ดคัก มันสิได้จำคำน้อยๆ มันจะได้กินหลายๆมื้อเพราะว่า
เฒ่า ข้อยเก็บซอย เก็บบักพริกติ
เออเก็บพริก
เอาหลายบ่
ฮะ
เอาหลายบ่
เอาหลายเติบอยู่พอตำพุ่นแล้วเฒ่า
ติ ตำแจ่วติมื้อนี้
แม่นตำแจ่ว
อ๋อข้อยก็อยากพอดีล่ะเฒ่า
เออคือดีแท้ซั่นน่ะก็เฮงสิอ่านขึ้นยากยันเจ้าบ่อยากอยู่
อยาก เจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกินข้อยกินเบิดล่ะเฒ่า
โอ้คือสิน่ารักแท้เนาะวันนี้เนาะ
<laughs> ผักลวกจักหน่อยเนาะคือสิดีเนาะ
แม่น ยอดดอกแคเฒ่าดอกแค
ติอ๋อ
มีอยู่น่ะเดี๋ยวข้อยไปเก็บให้ผักอันชายาหมู่นั่นน่ะอันยอด
แม่นแม่นข้อยมักกินเฒ่าข้อยมักกิน
ผักอีหอกอีหุ่มหมู่นั่นน่ะข้อยสิลวกให้เจ้ากินเฒ่า
เอาเอานี่เอา
มา
เฒ่า
อืม
ให้ข้อยขอจักร้อยแหน่
ว่าแล้ว
พอได้แก้นะ
ว่าแล้ว คันมันเว้าม่วนน่ะมันต้องมีแนวแอบแฝง สิเอาหยังก่อน
จักร้อยแหน่ เอานี่บักพริกเอา
สิเอามาแต่ไส
เอา
เห็นบ่ซะสิได้กินติข้าวกับแจ่ว ถ้าก็ไปซื้อหมูซื้อเนี่ยมาปิ้งให้กินแล้วตัว ถ้าไม่สิได้กินข้าวกับแจ่วเตคันมีเงินน่ะน่ะถ้าไม่สิได้กินแต่ลวกผักกับแจ่วเตแต่ยังว่ามันบ่มีเงิน
ร้อยเดียวนึงดอกเฒ่าร้อยเดียวนึงดอก
เสีย เสียเอามาแต่ใด
เอาก็ที่ข้อยไปรับจ้างมาเอามาให้เจ้าหั่นเด้
ฮะ โอ้ ไปรับจ้างมาให้ข่อยจะเอาขึ้นไปเบิดแล้วค่ะเอาขึ้นไปเบิดแล้วค่ะ
แม่นหรือ ข้อยคือเอามาให้หลายอยู่เฒ่า
เอามาให้หลายเอามาเที่ยเดียวเที่ยวเอาขึ้นมือละสิบเที่ยกับบ่คำหมดแล้วค่ะที่เธอฝากไว้หมดแล้วค่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียวดอกเฒ่าร้อยเดียวดอก
นี่ไก่ตีนกูเด้อมือเนี่ย นี่ไก่ตีนกูเด้อ ใจกูสูนเด้อไก่ยังบอกแล้วว่าบ่มีบ่มีสิเอามาจะใส่ ฮะจะได้กินโปรตีนได้มือเนี่ย อ้าว
บ่ได้ติเดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่มี เฒ่าแล้วเว้าก็ให้รู้เรื่องแล้วเป็นหยังก็ให้เว้าดูสิคำว่าบ่มีบ่มีเนี่ย
บ่เอาก็ได้
เออถ้าจะได้กินข้าวกับแก้วที่ขันมีเอาไปซื้อเนี่ยซื้อหยังมาแทนให้กินแล้วตัว ว้าย อ้าวสิไปไสก็ไปเด้อมาหายืนอยู่นี่เด้อ เฒ่าเอ้ยเฒ่านึกกินแล้วเราเด้อมากินข้าวกันเถอะมันสิค่ำเออบานนี่เสียไปไสเนาะบานเนี่ย โอ้ ผมว่าเงินหลายเถอะเนาะมาให้น้ำหาหอดย้ำกินเถอะเนาะบาทที่นี่ เฒ่าเอ้ยเฒ่า โอ้ยกูบ่เงินมางอหลายเถอะเนาะขึ้นไปอยู่หยังหันลงมา มึงเนี่ยเครียด โอ้ยเครียดว่าเมียบ่เอาเงินให้ โอ้ยเฒ่าลงมาเถอะอีพ่อไปกินข้าวเถอะ มาลงมาอีพ่อ โอ้ยกูบ่เงินมางอหลายเถอะเนาะเอาซะนะเอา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 ลงมาลงมาอีพ่อ โอ
จัง้ซี่นะแม่
เงินงอหลายเถอะเนาะ โอ
มาแล้วเฒ่ามาแล้วมาแล้ว
้ ไปไปกินข้าว โอ้
ได้แล้ว
กูเงินกูงอหลายเนาะผู้เฒ่าเครียดขึ้นไปอยู่ตั้งต้นไม้